สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมหมอคนเดิมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม SCP Containment Breach Mobile ใน part ที่ 8 กันแล้วนะครับผม มา จาก part ที่แล้วก็ เซิร์ฟมันโอ้ไม่ save มัน bug เพราะฉะนั้นขออนุญาต สร้าง save ใหม่นะครับ ก็ เท่าที่เห็นนะ ขอลบแล้วกัน พอดีลองไปเข้ามาดูแล้ว มันไปไหนไม่ได้จริงๆ คือมัน bug อย่างนั้นเลยคือแบบ map ไม่โหลดด้วยอ่ะ ก็เลยต้องสร้าง save ใหม่ ปวดหัวเลย โอเค ก็ ในเมื่อผมต้องสร้าง save ใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นผมขออนุญาต ตัดไปตรงจุดเจอไอ้ห้อง 914 เลยแล้วกันนะครับ โอเค ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็ บอกเลยโคตรเหนื่อย มันต้องมาตายกี่รอบก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็ของก็น่าจะพอที่จะไป Heavy Containment Zone แล้วล่ะ โอเค อ้อเพิ่งสังเกตว่า คือลืมบอกไปว่ามันอัปเดตไปด้วย <laughs> ก็เพิ่งมาอัปเดตในตอนนี้เนาะ เอาล่ะ แต่ก่อนที่จะไปเปิดห้องนั้น คือขอ เคลียร์กับไอ้บิลลี่หน่อยแล้วกัน บอกเลยว่า เชี่ยมาก ตายกับไอ้บิลลี่และไอ้แลลี่นี่แหละ แม่งโดนหลายรอบแล้ว โอ้ย มาต่อเลย เดี๋ยวขอพิบตาก่อน โอเค อยู่ตรงหน้าเลยนะไอสัตว์ ระวังเด้อไอ้เหี้ย ตอนนี้กูมีของพร้อมที่จะไปแล้วล่ะ ก็ ทางอยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยว คิดหาทางหนีที่ไล่ก่อน ก็โอเค น่าจะได้อยู่แหละ ขอแค่อย่าให้มีแรลลี่กับบิลลี่ก็พอแล้วล่ะ ถ้าจะให้ไม่มีบิลลี่นี่ก็คงต้องไปตรงนู่น entrance zone นู่นเลย คงโดนไอ้พวกทหารยิงตายซะก่อน เวนเอ้ย บอกเลยโคตรเหนื่อย กว่าจะได้ของครบนี่โคตรเหนื่อย เป็นชั่วโมงแม่ง โอ้กูตกใจหมด ไอ้บิลลี่ มึงมาไงเนี่ยฮะเดี๋ยว ตะกี้เรดาร์มันยังบอกอยู่เลยว่ามันอยู่ห่างๆนี่ โอ้กวนตีนแล้วไงมึง โอ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยหัวใจกูแทบวาย แม่งกวนตีนแล้วไง เอา แล้วทีนี้กูจะได้ไป Heavy Containment Zone ไหมถ้ามึงเอาแต่แคมป์อยู่ตรงเนี้ยแม่งแคมป์ไม่ไปไหนเลยนะไอ้สัตว์ โคตรเกลียดเลย แล้วกูต้องมาไปเจอกับไอ้เพกด็อกอีก โอ้ยเดี๋ยวศัตรูแม่งกูมีศัตรูเยอะเกินไปแม่งไม่ดีว่ะ เอาจริงๆนะกูไม่อยากจะใช้ command จริงๆนะเนี่ยโอ้ยเนาะ ไม่กูไม่มีทางใช้เด็ดขาดแม่งโกง กูจะตัดฉากดีไหมเนี่ยไม่มีทางไอ้ขี้หาเอ้ย โคตรเหนื่อยแล้วเนี่ย อุตส่าห์เล่นมาขนาดนี้ เล่นมาขนาดนี้อย่าใช้โกงเด็ดขาด เดี๋ยว สงสัยต้องรีบหน่อยละ โอ้ยหนอกระตกแท้ ชาตินี้มันจะได้จบไหมฮะเกิดมันเอาแต่แคมป์อยู่อย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งนะ โอเคแม่งบัก โอ้ยชิบหายเอ้ยกูลืมกระพริบตา ดังได้อยู่ กวนตีนนะมึงอ่ะ เอ้ยกูตกใจหมดโอ้ยเนาะ372เอ้ย ต้องหัดปิดประตูบ่อยไปแล้ว เสียงเดี๋ยวว่า เชื่อตอนนี้เป็นกูกลายเป็นคนระแวงมากเลยตอนเนี้ย ไอ้บิลลี่แม่งกวนตีนมากตอนเนี้ยอุ้ย มึงอีกละ โอ้ยเนาะ อ่ะ กูกะผิดโอ้ยเวน แม่งเอ้ยกูต้องกะใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเนาะกะว่าจะเปิด part ดีๆแม่งจะมาเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยมึง part 8มันจะหนักกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย คืออัปเดตมาแล้วมันก็ ไม่รู้สิมันจะดีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ไอ้บิลลี่ที่นี่นะมันยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านี่แหละ โอ้ยหนอปวดหัวเลย เดี๋ยวก็จะอัดสักประมาณ10 นาทีกว่านี่แหละแล้วจากนั้นก็จะพักก่อนไอ้20 นาทีนี่มันก็เกินไป แม่ง ยิ่งตัดไปดิ ยิ่งอัดนานแม่งก็ยิ่งลงช้ามาก โคตรแย่เลยโอ้ยเนาะ โหแล้วแม่งอยู่ใกล้ด้วยนะ แม่งก็ไม่ยอมไปไหนเลยนะไอชิบหาย แม่งแคมป์อยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ อุ้ย ตกใจหมดโอ้ โคตรเชี่ยเลยแม่ง อยู่ข้างหน้าเลย เดี๋ยวไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ เอ้ยโอ้ย เกือบแล้ว ไปละ บอกเลยโคตรเกลียดคอมมาก ไอ้คอมเวยนี่แม่งโคตรเชี่ย แม่งเคลื่อนที่มาละ นี่อย่าบอกไอ้ตรงนี้กูจะต้องผ่านไฟฟ้าอีก โอ้ย เอาล่ะกูต้องกะดีๆ ฮึ อุ้ยชิกูตกใจหมด เอาไปได้ละ ยังอยู่ เฮ้ยอยู่แถวไหน อยู่แถวไหน มันอยู่ใกล้ๆเลย อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่แถวนั้นแหละ เดินเร็วๆเอ้าเดี๋ยว ห้องนี้ไง เอาละได้มาเจอกับเพกด็อกแล้วไง ชิบหายเอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว กูพามาตายแน่ๆเลย แต่ไม่เป็นไรกูมีแหวนช่วยได้อยู่ โอ้ยทำไมคือกระตุกแท้เนี่ย โอเค กูใส่แหวนรอเลย แม่งมาละ ไหนวะ เอ้ยเอ้ยอย่าโอ้ยกระตุกกระตุก ไอ้เชี่ยแม่งติดชิบหายเอ้ย จากนั้นกูก็กลายเป็น SCP 049-2 แล้วจากนั้นก็ พบว่า เรียบร้อย <laughs> กูโดนเป่ากระบาลเรียบร้อยแล้ว <laughs> ดีจริงๆเสียดายมันไม่มีฉากว่ะ ไม่มีฉากให้เห็นเลย กูจะทำไงดีเนี่ยแล้วแม่งโคตรกระตุกอ่ะ มันกระตุกอะไรนี่แหละกูอยากรู้ ชิบหายเอ้ย มีเวลาไม่มากแล้วเนี่ย พูดถึงไม่มีเวลาไม่มากก็ จะไปเล่น Among Us โคตรปวดหัวเลยตอนนี้ กูปวดหัวกับไอ้พวกนี้จริงๆอยากใช้สูตรของชิบหายแต่ใช้ไม่ได้แม่งบังคับ กูไม่มีทางใช้ได้แน่ๆเลยใช่ไหมฮะ กูไม่มีทางผ่านเลยเหรอ ทางอื่นไม่มีแล้วไงกูต้องมาตายวนลูปอยู่ที่เดิม กี่รอบแล้วเนี่ย แล้วมึงมาไงเนี่ยฮะ แสบหูตาแหละอีบักฮา ไอหูตุ๊กตา อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง กูล่อมันมาไกลๆก่อนล่อมันมาไกลๆดิ อยู่ไหนวะ ไกลอีก มันยังไกลไม่พอ มายังนี่แหละไอชิบหายแม่งทะลุ อุ้ยกูตกใจหมดไอชิบหาย ไปละไอเชี่ย ใส่หน้ากากแล้วมันวิ่งอย่างนี้มันวิ่งได้ต่อเนื่องนี่ดีจริงๆ ดีชะมัด มาคิดดูแล้วนะคือผมอัดวัน ที่ 24 ไม่แน่ผมอาจจะได้ลงวันที่ 25ละ น่าจะได้ลงที่วันที่ 25ละ พอดีไม่มีเวลาตัด ถ้างั้นก็ให้คอร์สนี่ตัดแทนแล้วกัน <laughs> โอ้ยนางก็ทำประจำอยู่แล้วนี่หว่า ไอเรื่องตัดคลิป SCP นี่คอร์สนี่ตัด ต่อเองเลย คือผมก็ตัดบ้างแหละแต่นิดหน่อย ผมก็บอกให้นางทำส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่จะให้คอร์สนี่ตัดหมดเลย <laughs> โคตรเชียร์เลยกู ส่วนในเกม Among Us ผมตัดคนเดียว <laughs> พอดีช่วงนั้น คอร์สนี่ไม่ว่าง โอเคถ้าเกิดผ่านตรงนี้ไปได้เดี๋ยวก็จะตัดจบเลยแล้วกันไม่สิกูต้องหาจุด save ด้วย ไม่สิไอ้นี่กู save ได้ตลอด จุดปลอดภัยนี่แหละตรงไหนที่มันมีทางผ่านมาได้เนี่ย แต่กว่าจะถึงตอนถ้าเกิดตรงนี้ กูตายอีกคือกูจะพอเลยนะ โอ้ยโอ้ตอนนี้กูโคตรเหนื่อย กูใส่แหวนรอด้วยอะ เนี่ย มันไม่รู้เป็นเพราะอะไรนี่โคตรกระตุกเลย ลองสังเกต FPS ดูโอ้โห FPS ตกรัวๆเลยโอ้ย ไม่ถึง10 my god อย่าเห็นกูเด้ออย่าเห็นกูเด้อ ชีส จีส อ้าวไม่เห็นกูไอชิบหาย ชิบหาย ชิบหายไง เร็ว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 หนีให้ไกลที่สุดหนีให้ไกลที่สุด กูจะผ่านเขตนี้ไปได้แล้วเนี่ยไอชิบหาย ผ่านสักที ปิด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  โอ้ รอดมาได้สักที รอดมาแล้วอะ โอเวนกรรมกูพอมาผิด ชิบหายไอ้นี่ต้องใช้โค้ด ไม่เป็นไร มันอยู่ใกล้ๆนี่เองห้องแม่งติดกันเอาแม่งอยู่แถวนี้ด้วยชิบหาย กูใส่แหวนด้วยนะ ปลอดภัยไว้ก่อน แต่เราแค่ นั่นไง ฮึ ได้เว้ย เริ่มได้ละ มา เดี๋ยวจะไม่ทันอมองอาร์ตไอชิบหาย โอเคตรงนี้น่าจะได้แหละ โอ้ยอ้าวไอชิบหายไม่ใช่อีกไอเวน เชี่ยแม่งโคตรลำบาก กูเดินติดอะไรเนี่ย กูเดินติดอะไรฮัลโหล เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ยทางอยู่ไหนเนี่ย การใส่หน้ากากทำให้ผม รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นหรือเปล่าวะ ยิ่งมืดเข้าไปใหญ่ ได้ไหมโอ้ไม่ได้อีเวน ชิบหายแล้วมันอยู่แถวนี้ด้วย แม่งใกล้แล้วนั่นน่ะ ชิบหายแม่งใกล้แล้ว อยู่ใกล้ๆเลย ชีด เฮ้ยแม่งอยู่ใกล้ๆนี่เอง ไปไกลๆกู ชิบหายละเอาไงดี เอ้ย ตัวไหนอยู่ใกล้วะกูว่าไอ้173น่าจะอยู่ใกล้ส่วนไอ้เพชรรักเรื่องก็น่าจะไปไกลๆแล้วล่ะ ชิบหายแล้วไง เอาไงดีอ่ะ เฮ้ยกูไม่กล้าออกแล้วเนี่ยทางนี้มันก็ดันใช้ละ password อีก เอ้ย เอาไงดีวะ เอ้ยเชี่ยกูตกใจอยู่บิลลี่เอ้ย กูไปละกูไปละ ฮะ เชี่ย โอ้โหมึงดูในเรดาร์โอ้ my god 3 ตัว อะ พอ กูพอชิบหายเอ้ย ก็ ไว้ ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันหากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้บายครับ เหนื่อย